โอ้ยของฟรีโอ้โหตัวละครโอ้โหมีทั้งท่าทางสามารถทางมี skin ปืนด้วยโอ้โหนะครับใครอยากได้แบบนี้ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับมาเราไปกดรับกันเลยดีกว่านะครับผมดูกันเลย ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองวันนี้เรามาอยู่กันในเกม garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่ในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนรับของฟรีกันยกเซิร์ฟเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับรับตัวละครฟรีๆยกเซิร์ฟแล้วก็ท่าทางแจกกันยับๆเลยนะครับสามท่าทางฟรีๆกันยกเซิร์ฟแล้วก็จะมีสอง skin ปืนแจกกันไปฟรีๆยกเซิร์ฟแล้วก็วันนี้ที่สำคัญนะครับผมมีแจกชุดนักแข่งหญิงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะสอนรับกันเลยนะครับคลิปนี้รับของฟรีเยอะมากนะครับบอกเลยว่ารับของฟรีเยอะจริงๆนะครับใครดูไม่จบก็คือพลาดเลยนะครับก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามหนึ่งกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและที่สำคัญใครที่อยากได้เพจฟรีดูช่วยกันให้จบด้วยนะครับอ่าถ้าดูจบวิวจะขึ้นไวนะครับถ้าครบ ห้าหมื่น วิวพี่จะแจกบัตร Garena ฟรีๆทันทีนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยปักหมุดให้เลยนะครับผมมาโอเคนะครับก็ เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับในส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมก็เป็นรายละเอียดในส่วนเว็บไซต์นะครับอ่ารายละเอียดกิจกรรมข่าวสารในส่วน Free Fire เซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับย้ำว่าเซิร์ฟไทยนะครับดูตัวหนังสือก็รู้นะครับผมก็อันแรกเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับผมที่พี่บอกว่าจะมีแจกในส่วน ice wall นะครับส่วน ice wall skin ปืนนะครับท่าทางนะครับมาเดี๋ยวพี่อ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงรับยังไงนั่นเองนะครับก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นกิจกรรมดูไลฟ์สดการแข่งขันนั่นเองนะครับผมก็ มีรอบ play-in นะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับผมทีม เอ เอ เนี่ยก็อยู่ในส่วนรอบ play-in นั่นเองนะครับส่วนรอบ final นะครับผมวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยก็จะมีทีม Evo Esport นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับโลโก้ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้นะเป็นนกตัวนี้เลยนะครับผมอ่านี่เลยเป็นสองทีมนี้นะครับผมอ่าเริ่มตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะครับรับชมได้ช่องทาง YouTube Garena Free Fire Thailand หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่าสองทุ่มเป็นต้นไปเลยก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของแจกกันบ้างเขาแจกวันไหนแจกยังไงนี่เลยนะครับแจกในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมเวลา สองทุ่มตรงขึ้นไปนะครับก็คือดูไลฟ์สดช่วยกันนะครับแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟ อ่าฟังไม่ผิดนะครับแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะครับก็จะมีในส่วน ดูครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนรับเป็นตั๋ว Diamond Royale นะห้าใบแล้วก็การ์ดทองอีกหนึ่งร้อยใบนั่นเองนะครับแล้วก็ ดูครบสองร้อย สองร้อยตรงไหนวะ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับอ่าแจกตัวละครฟรีหนึ่งตัวจากยี่สิบเอ็ดตัวโอ้โห อันนี้พี่ไม่รู้นะครับว่ามีเอล็อกมีโคโนมีอะไรที่แบบชอบเล่นกันอะที่แบบตัวละครดังๆอ่ะนั่นแหละพี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับในส่วนตัวละครยี่สิบเจ็ดตัวนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้แต่เลือกหนึ่งตัวเท่านั้นที่เราจะได้ถาวรนั่นเองนะครับและที่สำคัญครบ สามแสน คนดูครับผมอ่าสามารถนะครับเลือกไอเทมหนึ่งอย่างจากเจ็ดอย่างได้เลยนะครับมีทั้ง skin ปืนสอง skin นะครับมีทั้งท่าทางนะครับแล้วก็ มีในส่วน ice wall สาม สาม ice wall เลยให้เลือกกันนะครับตามนี้เลยนะครับมีให้เลือกหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วน ท่าทาง ท่าทางอะไรนะท่าทางชูถ้วยนะครับผมท่าทางชูถ้วยเนี่ยจะแจกในส่วนกิจกรรมนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับท่าทางชูถ้วยก็คืออยู่ครบนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในเกมนะครับรับท่าทางฟรีๆไปเลยในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนกิจกรรมรับลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยก็จะลุ้นรับในส่วนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดผู้หญิงก็รับง่ายๆเลยมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปรับกันดีกว่านะครับผมในส่วนชุดผู้หญิงเนาะก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นี่นี่นี่ในส่วน ถ้วย ffws โอเคนะครับมาเรามาอยู่ในเว็บ Limited Zone นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูเลยนะครับว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับสำหรับเว็บ Limited Zone นั่นเองครั้งละเก้าเครดิตเท่านั้นไปกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับมาซิว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเฮ้ยจริงดิเวอร์ไปไหมเนี่ย บั๊กหรือเปล่าเฮ้ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Limited Zone นะครับใครที่กดลิงก์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกแล้วก็กดเข้ามาที่เติมเงินนะครับแล้วก็กดมาที่ Wallet ซองขวาสีแดงตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มฟ้าตรงนี้ก็คือวิธีการใช้งานวิธีการเติมนั่นเองนะครับก็ทำตามวิธีเขาได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากเครดิตเข้าไปหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ได้หมดเลยนะครับจากนั้นเครดิตเข้าก็มาสุ่มแบบพี่ได้เลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับตรงแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับตรงนี้นี่นะครับก็จะมีในส่วนตรงนี้ตรงปลุกพลังนะครับเห็นไหม เราเนี่ยก็นำโทเค็นนะครับนำโทเค็นตรงนี้นี่นี่นี่นะครับผมอ่าโทเค็นตรงนี้มามาแลกในส่วนนี้นะครับผมอ่าโทเค็นหายังไงนะครับผมโทเค็นก็หาจากตรงนี้ครับผมนี่ตรงปลุกพลังแอนดูนั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับคลิปนี้พี่ไม่ขอพูดยาวแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะในส่วนการรับ ตัวละครหรือว่าดูไลฟ์สดเนี่ยดูผ่านในตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม F A W S สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมไลฟ์นั่นเองนะครับนี่กดเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็คือเหลืออีกแปดวันนั่นเองนะครับเหลืออีก เจ็ดแปด วันนะครับก็จะเด้งขึ้นมาไลฟ์สดตรงนี้มาดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะดูผ่าน YouTube Facebook ก็ได้เลยนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็ในส่วน เว็บกิจกรรมเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปหน้าเว็บอะไรที่แชร์แล้วก็ได้ได้เป็นตาเกียรติยศนั่นแหละประมาณนี้แล้วแล้วก็กล่องตัวนี้เนี่ย พี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็น่าจะเป็นของฟรีนั่นแหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับก็รอติดตามชมกันนะครับน่าจะเป็นระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ากิจกรรมยังไม่เปิดนะครับมันบอกว่าเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนเช็คอินก็เช็คอินรายวันรับของฟรีไปเลยกิจกรรมนี้พี่อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเมื่อวานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกคร่าวๆในส่วนการรับของฟรีนั่นเองนะครับในส่วนตัวละครฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนฟรีๆ ice wall ฟรีๆนะครับท่าทางฟรีๆรับกันยับยับเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับอ่ามีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยว่า มีอะไรกันบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแจกบัตรสร้างห้องนั่นเองใครที่ยังไม่มีนะครับรีบมาเล่นเกมเลยนะครับเล่นเกมเพื่อจะสังหารศัตรูสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเพื่อจะรับระเบิดนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับเป็นแล้วก็ตั๋วแลกเป็นปืนนั่นเองนะครับในส่วนระเบิดเนี่ยที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะครับในส่วนตรงนี้ในส่วนกล่องตรงนี้นะครับไม่ไม่น่าไม่น่าจะใช้ระเบิดแล้วแหละน่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับเพราะว่าระเบิดแจกตรงนี้แล้วนะครับนี่นะครับผมเนาะพี่ก็พูดผิดไปนะขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับระเบิดแจกตรงนี้แล้วก็คือว่ากล่องตรงนั้นน่าจะเป็นอย่างอื่นนั่นเองนะครับอาจจะเป็น airboard ก็ได้นะครับอาจจะเป็น อ่าสเก็ตบอร์ดอาจจะเป็น อะไรอ่ะได้หลายอย่างนะครับได้หลายอย่างจริงนะครับก็รอติดตามชมกันพอเดี๋ยวให้กิจกรรมมันเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนกล่องตรงนี้นะครับพี่กดไปแล้วมันบอกว่าเร็วๆนี้จะเปิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนตู้สุ่มมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูกันดีกว่านะครับเนาะก็จะมีในส่วนตรงนี้นี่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 ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนชุดนี่หัวบาวันนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้เนี่ยรีบเลยนะครับพี่ก็จัดไปแล้วหมดไปประมาณ สองพัน กว่านั่นเองนะครับ สองพัน กว่าพี่ก็ได้มาแล้วนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมเนาะเป็นหัวบาวันเลยแล้วก็มีแก๊งมังกรครับซ่อนลายนั่นเองนะครับใครที่ไม่ได้มาสุ่มเนี่ยรีบเลยชุดนี้โคตรเท่พี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมนะนี่มีลายมังกรสีทองอย่างแจ่มนะครับผมว่าเดี๋ยวพี่ลองเทสสักหนึ่งทีแล้วกันดูซิมันจะออกหรือเปล่านะครับผมไป อือได้โทเค็นนะครับมาสองอัน <laughs> แลกอะไรได้บ้างวะเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้แหละพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่สำหรับชุดนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากและสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้นะครับผมก็มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ในส่วนกิจกรรมเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเพราะว่า ในส่วนแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ จี เอ็ม ยังไม่โพสต์หน้าเพจเลยนะครับพี่ก็มาดูในเว็บไซต์เอานะครับใครที่อยากอัปเดตข่าวสารเนี่ยนะครับก็มาดูผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับก็มีอัปเดตเหมือนเพจ Garena Free Fire เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะโพสต์พร้อมกันหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเราก็จะมานี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆเนาะอ่านะครับผมหลักๆก็จะมีสามอย่างนี้แหละนะครับอันนี้เป็นในส่วนวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับย้ำตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจะเข้าใจผิดนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับรับไอเทมทาง กิจกรรมภายในเกมนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเวลาตีสี่เป็นต้นไปถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเวลาตีสามห้าสิบเก้านั่นเองนะหมายความว่าเราจะได้รับไอเทมเนี่ยทางกิจกรรมนะครับภายในเกมนั่นเองนะครับเหมือนจะน่าจะส่งให้ทางจดหมายหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าคนดูครบเนี่ยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรางวัลตามนี้นะครับก็ ใครที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ชวนมาดูช่วยกันนะครับให้ถึง สามแสน คนนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหญ่มากนะครับเป็นกิจกรรมการแข่งขันระดับโลกเลยนะครับจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับอ่าโอเคประมาณนี้เนาะในส่วนสองทีมก็ใครที่อยากมาอ่านรายละเอียดก็อ่านตามนี้ได้เลยเห็นไหมก็มีสองทีมด้วยกันนะครับนี่เลยนะครับก็เชียร์ทีมไทยไปด้วยกันนั่นเองนะครับขอให้ได้แชมป์กลับมานะครับผม โอเคก็จะมานี่เลยสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็มาบอก ข่าวดีกันสำหรับของฟรีนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วน Free Fire World Series นั่นเองก็รีบไปเก็บโทเค็นกันด้วยเพื่อจะมาแลกชุดกันนะครับผมก็ขอให้น้องได้ชุดไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ